เรียกว่าเมืองไทยเราเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวนะครับ เหตุการณ์หลายอย่างผ่านมา
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถควบคุมได้นะครับทำให้ไทยเรายังคงเป็นอีกหนึ่งจุดมุ่งหมายที่สำคัญเลยสำหรับการท่องเที่ยวจากทั้งคนทั่วโลกนะครับ แล้วก็ชาวไทยกันเองครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติยังคงหลั่งไหลมาท่องเที่ยวที่วัดโพธิ์นะครับ แม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในหลายพื้นที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา บรรยากาศที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารหรือว่าวัดโพธิ์ครับมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวอย่างต่อเนื่องขณะที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวัดคอยดูแลและอำนวยความสะดวกอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยว นายณรงค์ฤทธิ์ทุ่งปรือนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางมาจากจังหวัดสงขลาบอกว่าแม้จะเกิดความไม่สงบขึ้นแต่ว่าเชื่อมั่นนะครับในรัฐบาลและคอสอชอว่าจะสามารถจัดการเรื่องนี้ได้
เรามีความเชื่อมั่นนะครับจากรัฐบาลนะครับ ที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยไม่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนะครับ ในการบริการดูแลประชาชนต่างๆนะครับ เรามีความเชื่อมั่นนะครับ ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของในพื้นที่สอดส่องดูแลสิ่งแปลกปลอมนะครับ ที่เราพบเห็นแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ แต่ที่ผ่านมาเราก็เห็นเจ้าหน้าที่นะครับ แต่ละจุดต่างๆ ก็ดูแลความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี